พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ 18 เรื่อง มารทูลขอให้ปรินิพพานและ ทรงพิจารณาบุคคลที่จะแสดงธรรมโปรด พญามารซึ่งติดตามพระพุทธองค์อยู่ตลอดเวลา เห็นได้โอกาสจึงเข้าไปกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญบัดนี้พรหมจรรย์ของพระองค์สำเร็จบริบูรณ์แล้วเป็นการสมควรที่จะปรินิพพาน ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงปรินิพพานเถิด พระบรมศาสดาตรัสว่า ดูก่อนมารตราบใดที่บริษัทสี่อันได้แก่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็นสาวกสาวิกาของเรายังไม่เป็นผู้ฉลาดเป็นพหูสูตรยังไม่สามารถจำแนกธรรมที่สุขุมลุ่มลึกให้แจ่มแจ้ง และสามารถแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์คือคำสอนที่เห็นผลได้จริง คมปปรวาทะคำโต้แย้งของลัทธิอื่นที่เกิดขึ้นให้เรียบร้อยได้โดยสาธรรมตราบนั้นเราจักยังไม่ปรินิพพาน มารได้ฟังพระดำรัสของพระพุทธองค์เช่นนั้น จึงอันตรธานไปในทันที พระผู้มีพระภาคเจ้า หลังจากให้ปฏิญญาณแก่ท้าวสัมบดีพรหมแล้ว ทรงพิจารณาว่า เราควรแสดงธรรมกันแรกโปรดผู้ใดก่อน มีพระดำริว่าอาลาลดาบสเป็นบัณฑิตเธอจะรู้ทั่วถึงธรรมนี้ได้โดยพลัน ครั้นตรวจดูก็ทรงทราบว่าอาลาลดาบสกระทำกาละได้7 วันแล้วจึงดำริถึงอุทกดาบสก็ได้ทำกาละไปแล้วเมื่อพบค่ำวานนี้เอง ทรงมนสิการถึงปัญจวัคคีย์ดำริว่า ปัญจวัคคีย์เป็นผู้มีอุปการะมากแก่เราทรงพิจารณาว่าบัดนี้ปัญจวัคคีย์นั้นอยู่ที่ใดทรงทราบว่าอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันกรุงพาราณสี พระบรมศาสดาจึงมีพระดำริว่าเราจักไปยังอิสิปตนมฤคทายวันแสดงธรรมจักรเพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ประทับอยู่ใกล้โพธิมณฑลอีกระยะหนึ่ง ในวันอาสาฬหบูรณมีเสด็จไปกรุงพาราณสีในดิถีที่15ค่ำแห่งปักเวลาใกล้รุ่งทรงครองผ้าถือบาทเสด็จพระดำเนินไปสิ้นหนทาง18 โยชน์ทรงพบอุปกาชีวกในระหว่างทาง อุปกาชีวกได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าอาวุโส อินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนักท่านบวชอุทิศแก่ผู้ใด ใครเป็นศาสดาของท่าน หรือท่านชอบใจในธรรมะของผู้ใด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสตอบว่าศาสดาของเราไม่มี เราตรัสรู้เองโดยชอบเรารู้ธรรมทั้งปวงอันปราศจากตัณหาและทิฏฐิ เราเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ จักไปยังแคว้นกาสีเพื่อประกาศพระธรรมจักรให้เป็นไป เราจะยังสัตว์ในโลกมืดให้ได้ธรรมจักษุ อุปกาชีวกทูลว่าอาวุโสถ้าเช่นนั้นท่านก็เป็นผู้ชนะหาที่สุดมิได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าบุคคลเหล่าใด ถึงความสิ้นอาสวะแล้วบุคคลเหล่านั้นชื่อว่าเป็นผู้ชนะ อุปกาชีวกเราชนะบาปธรรมอันลามกแล้วเราจึงชื่อว่าเป็นผู้ชนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดังนี้แล้วอุปกาชีวกทูลว่าเช่นนั้นท่านควรได้ชื่อว่าอนันตชินคือเป็นผู้ชนะไม่มีที่สิ้นสุดในโลกนี้อุปกาชีวกก้มศีรษะลงแล้วแยกทางหลีกไป พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจาริกไปโดยลำดับถึงอิสิปตนมฤคทายวันกรุงพาราณสีเสด็จเข้าไปยังสำนักปัญจวัคคีย์ ปัญจวัคคีย์เห็นพระตถาคตเสด็จมาแต่ไกลได้นัดหมายกันและกันว่าท่านทั้งหลาย พระสมณโคดมนี้เป็นผู้คลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนมากๆในปัจจัย มีร่างกายสมบูรณ์มีอินทรีย์ผ่องใส มีวรรณะดุจทองคำกำลังเสด็จมาพวกเราไม่พึงอภิวาทไม่พึงลุกขึ้นต้อนรับไม่พึงรับบาตรแต่พระองค์ประสูติในตระกูลใหญ่เราสมควรจัดวางอาสนะไว้เมื่อพระองค์ทรงปรารถนาก็จะประทับนั่ง ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปถึงปัญจวัคคีย์กลับไม่ตั้งอยู่ในกติกาของตนต่างก็ลุกขึ้นต้อนรับ รูปหนึ่งรับบาตรรูปหนึ่งปูอาสนะรูปหนึ่งจัดหาน้ำล้างพระบาทรูปหนึ่งจัดตั้งตั่งรองพระบาทรูปหนึ่งนำผ้าเช็ดพระบาทเข้าไปถวาย พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งบนอาสนะแล้วทรงยังปัญจวัคคีย์ให้ทราบถึงการตรัสรู้ของพระองค์พระพุทธองค์ตรัสกับปัญจวัคคีย์ว่า พวกเธอทั้งหลายบัดนี้ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้วเราจะแสดงธรรมนั้นแก่พวกเธอ เมื่อเธอปฏิบัติตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่นานเท่าใดจักทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตต้องการ ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในปัจจุบัน ปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าแม้ด้วยจริยาแม้ด้วยปฏิปทาและทุกขกิริยานั้นพระองค์ก็ยังไม่ได้บรรลุธรรมอันเป็นความรู้ความเห็นอย่างประเสริฐบัดนี้พระองค์คลายความเพียร เวียนมาเพื่อความเป็นคนมากๆไฉนจักบรรลุธรรมนั้นได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าตถาคตมิได้คลายความเพียร เวียนมาเป็นคนมากๆตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้ด้วยปัญญาของตนเองโดยชอบพวกเธอสนใจและปฏิบัติตามธรรมที่ตถาคตจะแสดงไม่นานเท่าใด ก็จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ได้ แม้ครั้งที่สอง ปัญจวัคคีย์ก็ยังได้ทูลคัดค้านแม้ครั้งที่สามปัญจวัคคีย์ก็ยังได้ทูลค้าน พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสย้ำอีกว่าพวกเธอทั้งหลายตถาคตไม่ได้คลายความเพียรเวียนมาเป็นคนมากๆตถาคตเป็นอรหันต์ตรัสรู้ด้วยปัญญาของตนเองโดยชอบบัดนี้ตถาคตได้บรรลุอมตะธรรมแล้วหากพวกเธอปฏิบัติตามธรรมที่ตถาคตแสดง ไม่นานเท่าใดก็จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตต้องการด้วยปัญญาอันยิ่งของตนเอง พระบรมศาสดาทรงยืนยันการบรรลุอมตะธรรมแล้วจึงตรัสถามเหล่าปัญจวัคคีย์ว่า ตลอดเวลา6 ปีที่อยู่ร่วมกันมาตถาคต กล่าวคำว่าตรัสรู้ให้พวกเธอได้ยินได้ฟังบ้างหรือไม่ ปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าถ้อยคำเช่นนั้นพวกข้าพระองค์ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเลยพระเจ้าข้าบัดนี้เหล่าข้าพระองค์แน่ใจว่าพระองค์ได้บรรลุอมตะธรรมแล้วโดยแท้ขอพระองค์ได้โปรดแสดงอมตะธรรมนั้นแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้แจงให้ปัญจวัคคีย์ยินยอมได้แล้ว เหล่าปัญจวัคคีย์ได้ยอมเชื่อฟังพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่างตั้งจิตสดับพระธรรมเทศนาเพื่อความรู้ยิ่ง